เหลือจากนกปากห่างนะคะ
ลกหอยเชอรี่จ้า
หากินยากหรอกค่ะ กินน้ำกันนะคะ
กินน้ำกันด้วยจ้า วันนี้มาแบบตลกตลกคำๆจ้า ลดความอ้วนนะคะ อันนี้ใบกะเพรานี่ว่ะ ใบโหระพาโลกจ้า กินเลยนะคะ หิวข้าวค่ะ น้ำหนักขึ้นเยอะแล้ว มันน่าจะสุกแล้วนะ เอาไปล้างในกิ๊บ
ถ้ามันสุกแล้วฝาจะเปิดยังไง ถ้ามันสุกแล้วฝา
กำลังต้มหอยอยู่นะคะ หิวข้าวว่ะ
แซ่บ เหล้าโคตรหวานเลยบอกให้ไม่ได้กินนานเหล้าอย่างหวานอ่ะ ไม่ได้กินพอไปอยู่กรุงเทพไม่ได้กิน2 เดือนเต็มๆ กลับมากินแล้วโคตรหวานเลยเหล้า
เนาะ
ดูแล ก็มีหัวใจ ดำดู เฮ้ย อร่อยไหม
อร่อย